ก่อนบ่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน เสียงก็สิเปลี่ยนแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> เป็นหวัดเป็นไอ มาซื้อยานำน้องสาวหลากินแล้วก็มาเนาะ มางานแต่งน้องโพสีมื้อนี้ ฮะ แม่นแล้ววะ เขาครัวไปหาแม่น้องดำกับเจ๊ต่วน เอ้าแม่ต้าคือมาฮอดแต่เช้าแต่เช้าแท้ บ่ คือมาแต่ดึกแท้
โอ้ย
เฮ้ยตวน มึงอย่าอ้าปากสูงนะเด้อน้ำลายสิลง
มาเป็นคนตักแกง
มึงได้จะไปจับมือเขาอีกเมื่อคืนน่ะ เอราวัณ
อันหาบนะนักนะ
นั่งกล่องของน้องของน้องไว้บอกมันนะ
แม่น้องมวยมาขายไอติมนะบอก
ก็มีแล้วว่ะโจ มีแล้วว่ะ
<laughs>
มีโจ้มี
โอ้ย
เข้ามาแล้ว
บ่ได้ต้มง่ายเราไปขูดค้นมันอยู่เบางในน่ะ
ได้นอนแล้วเจ้านะ มาบ่ได้เจอเมื่อคืนน่ะประมาณ
ฝนตก แม่น
แถวงานน่ะก็แห้งเติบอยู่เลยอันที่ไร่น่ะแห้งนัก น่าจะถงทาง
เนาะคนมาไหน
เจ๊ต้อยก็บ่ได้ไปนะเมื่อคืนมันก็ปวดหน่อยเนาะ
บ่ได้ไปเฮ้ย
เสียดายได้เฮ้ย
คืนเอฟฉีดยาห่วย เอ็กบ่ไปติ เต้นมันก็จะพ่นยาไปนำแต่ว่า โอ้เขาอีกเจอน้ำมันติ้วกระตุ้มตุ้ม
เขาลำบ่เต็มที่เมื่อคืน
เขาเก่าเลยเนาะ
งานแต่งน้องโพซีพี่น้องที่แรกว่าสิขอซื่อๆก็แล้วเพราะว่าขอพร้อมกินพร้อม ไปแต่งหน้าให้มันเนาะไปขึ้นเทิงพุ่นนะเอ้ยไป
เรื่องบ่
ไปหาทำการทำงานอย่างลงมา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะได้ที่ขาลง
กินข้าวยังขึ้นนี่แหละ
ว่าเห็นหนายังงง
มื้องานน่ะนางบ่ได้ลงมาไก่เลยเด้เนาะ
เขาไปใส่ให้ว่าเช้านี่นะว่าใส่เด้อ
แม่จะสาวเขานะกู
บอก บอกนะแม่แม่
บอกน้ำแม่แบ่
แล้วบ่อยู่
เราไปหาบอกคนกินดองกันเราก็ได้
เราก็ไปบอกคนกินดองคือกัน เฮ้ยเจ้าโคตรใหญ่
ลืมเลยแล้ว ป้าถูกป้าแป้เจ้ากันยังมันเบิดบ่มีกระตุกบ่ใส่ นี่
กระโตกบ่ไม่ถาขาว
เอาโตเก่านะเอาผ้าเอา
โอ้ยสำคัญลืมขึ้นนี่นะว่าคนโจ๊ก
เขา ก็
มีบ่กระโตกนะ
ใช่เจหนวดนะ เอานอนห้องเจหนวดมาสั่นนะ
คันบ่ไปอันนี้แล้วไป อันนี้คือไปทั้งกันบ่
เอานะแม่นี่นะผ้าขาวนี่ โอ้ยไอ้ต้อย บางแน่คันนั่นคันในสินในแพร่น่ะก็สามคันสี่คันสอนกันไป <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> ทำงานโลด
เขาเลย
มาหอดก็หิวหรอวะ ไปนั่งโต๊ะปะ ไปนั่งมาเออนอนไปนั่งโต๊ะสักก่อน
มันนั่งเผานะบ้านน่ะ ไอตัวน่ะ นั่งเผาก้อยบ่
ส
<laughs> ลบหน้าลบหลังอยู่อันเจ้าโคตรสองคนนะ <laughs> เจนหนวดกับอัน
เจ๊นวลน่ะมันตื่นเหรอบ่
<laughs>
บรรยากาศก็สิดีแน่ว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะ
จักเบิดลูกหลานใส่ รถนายสีปากเคยนี่
ทางนั้นหดนายสีป่าเคย <laughs> ไม่ก็ให้แต่งแน่เนาะ
เอาเคยไปไว้หมุงไม้แล้วกูนายสีปากเคยนี่
อีสาอีสาที่ปาก
บ่แม่นอิสาบ่
แท้หนวดแล้วแล้วแล้วล่ะบ่ ไว้เนี่ยเชิญหมูนั่น ตัวแท้หนวดมันแล้วเลยนะคะ
บ่ได้กินดอก
แต่ว่า แม่ท่วมแล้วป้าเอ้ย
ตกลงเคยนี่แล้วงานนี่มันสิเอาผัวหรือเอาเมียนี่นะ
<laughs> เอาเมีย <laughs> เอาทั้งผัวเอาทั้งเมีย แขกมาทยอยมากกินข้าวกินน้ำพี่น้องย่อข้าวย่อน้ำโอ้ แม่น้องเทนกับไปผมไปเบิ่งหีดเบิ่ง คลองเขาเจ้าไปจำหีดจำคลองเนาะ <coughs> มีพระควันคักแน่ได้อพี่น้องเพราะว่างานแต่งเนาะขอพร้อมแต่งพร้อม แขกคนมาในงานก็กำลังหลายพี่น้องเอ้ย ย่านไผกะย่าน ว่าไผกะย่านให้ไผไปไผกะถอยหน้าถอยหลังอยู่ <laughs> ลุงเบ้ากับเบี้ยนหันเบี้ยนหนีอยู่
แล้วอยู่ไปบ่แล้วบ่ล่ำใส่ต่อไปจัก
<laughs> อันนั้นก็สิเป็นบันสิเป็นเคยพี่น้อง เสียงกะบ่มีพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดกันเนาะ มี ใช้เอื้อยได้อสะ ฮะ นี่เด้นี่ตัง ยิ้ม มากับไผ มากับอีแม่ ยิ้ม พังข่อยสิเว้านี่ มาเจ้าน่ะข่อยสิอัน
แดง
อีแม่ยังไม่ได้ตั้งงามเนาะมื้อนี้ สองงานได้เนาะแม่มื้อนี้
เจ้า
แล้วนี่ก็ไปงานแจก
เมื่อนี่เมื่อกับจะว่าเมื่อว่าไปลอยเมื่อละเวเพื่อนแจกเลย บัดโมโมเขาจะมาโมบ่แล
โดย โดยมื้อแลงยังเข้ามาโม
ครับแต่ไปเตงน้ำเขาเขาแพ้
โดย
ในเตียงเขาแพ้เด้อแม่เอ้ยไปเบิ่งไปแง่
ลูกก็บอกเพิ่นอยู่อันสวยพุ่นแหละอันเอ้ยเตียงเอ้ยมื้ออื่นน่ะว่าเผื่อ
เขาก็มีงานเนาะ
เฮาสิมาแต่กินดองว่ะเออมันยากเพิ่นว่าหลายทางเข้าใจ
ถ้าเมื่อละเขาแวเลย
เมื่อคืนนี่ก็จนมืดจังได้ออกเมื่อจนพ้นสิ
แล้วจะว่าในเทศว่าเจ๊ดำกำลังแค่รถมาหรอกว่าเลยคิดเป็นยังไง
หาบ่แม่เอ้ยอาบน้ำขึ้นมาแล้วมานอนถ่า